ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเฮียแซมและบริษัท ที.อาร์.คาร์
เพราะเชื่อใจในบริษัทการตรวจคุณภาพของรถ 5 ดาวอ่ะแล้วเราก็เห็นข้อมูลการตรวจแล้วเรา
โอนเลย
เชื่อใจ
โอนเลย
เราก็เชื่อมั่นใน ฝีมือของเฮียเขาทำมา 20 ปีแล้วนะครับก็เลยซื้อตัดสินใจทันทีเลยไม่รอไม่ลังเลนะครับ
เชื่อมั่นค่ะ ขอบคุณพนักงานที่นี่น่ารักค่ะ พนักงานจริงใจค่ะ
คุณภาพรถนี่คือทุกคันมีคุณภาพหมดนะคะ ระดับพรีเมียมจริง ราคายุติธรรม
คือเขาดู น่าเชื่อถือมั่นใจมากเลยค่ะ แล้วก็รถสวยด้วยค่ะหูใหญ่มากเลยค่ะ คือสะอาดมากแล้วก็คือแบบมีหลายคันให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
ก็ดูดีครับสะอาดแล้วก็โล่งตาแล้วจัดระเบียบดี เป็นฟังก์ชันที่มองแบบชัดเจน ไม่มั่วไงดูเป็นละมันดูแบบเรียบร้อยอ่ะ
ก็รถก็ดูใหม่ตลอดครับดูสภาพใหม่เลยครับ ไปดูที่อื่นมามันเปื้อน <laughs> มีรถให้เลือกเยอะดีครับ
สำหรับใครที่ต้องการรถมือสองนะคะ ก็ลองเข้ามาดูที่ ที.อาร์.คาร์ ดูนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่ามีรถให้เลือกหลากหลาย แล้วก็สภาพใหม่นะคะ แล้วก็พนักงานบริการดีค่ะ
ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขเดินทางปลอดภัย กิจการงานเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จก้าวหน้า คิดถึงรถยนต์มือสองต้องมาหาเฮีย